สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ 28 กุมภาพันธ์นะครับ 62 ก็ ทำงานทั้งวันนะครับ นกเสียก็ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนข้าวนกพันธุ์ นกป้อนลูกนะครับ ก็ไปซื้อ รถล้อเลื่อนมา เพื่อ ประหยัดขั้นตอนในการ ล้างขวดครับ ใส่นี่เต็มเสร็จแล้วก็ลากรถไปที่อ่างน้ำ อายุเรามากขึ้นกำลังวังชาก็ถอยลงก็ต้อง พยายามหาเครื่องทุ่นแรงนะครับ เลี้ยงนกสายเดียวนี่ก็เวลาแทบจะไม่มี ถ้าเลี้ยงสองสายนี่ก็ต้องคุยกันเลยเลิกกัน นกพันธุ์ก็ไม่ได้พักนะครับเขาเลี้ยงนกสองสาย เข้าคู่กันทั้งปี คนก็พังนกก็พัง วันที่เปลี่ยนน้ำก็ต้องมีผสม วิตามิน ให้นกด้วยนะครับ พอลูกนกออกมานี่เราควรจะผสมวิตามินอ่อนๆนะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเข้ม เอาเบาๆบำรุงทั้งพ่อแม่นกทั้งตัวลูกนกด้วย ส่วนยาปฏิชีวนะนี่ช่วงนี้อย่าไปยุ่งนะครับ ถ้านก มันไม่เป็นอะไรก็อย่าไปยุ่งนะครับถ้าอยากตัวที่มีปัญหา พ่อแม่ตัวไหนท้องเสียเราก็ต้องแยก ป้อนยาป้อนน้ำป้อนยา ครับก็เลี้ยงนกกันไปก็คุยกันไปก็แล้วกัน ครับสิ่งไหนคิดว่าดีก็เก็บเอาไปใช้ อันไหนคิดว่าไม่ถูกไม่ต้องเลยก็เราก็อย่าไปยุ่งไม่ต้องมาจำนะครับ ไม่ต้องไปใช้ดูเฉยๆ ช่วงที่นกออกมาใหม่ๆตอนนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่เรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ยแต่หลังจากที่นก ลูกนกใส่ห่วงแล้วเนี่ย ทั้งน้ำทั้งอาหารเนี่ยนกจะใช้มากขึ้นนะครับพ่อแม่จะกินมากขึ้น กินข้าวมากขึ้นกินน้ำมากขึ้นนะครับการถ่ายก็มากขึ้น งานก็ จะเพิ่มมาอีกแทบจะเท่าตัวก็ว่าได้นะครับ ความละเอียดในการดูแลก็เพิ่มเป็น2 เท่า ครับ เห็นไหมครับน้ำ ก็ใช้น้ำ20กระปุก ถ้าเรามัวเดินหยิบทีละขวด2 ขวดไปที่ อ่างน้ำมันก็ไม่ไหวเดินไปเดินมา เมื่อย นะครับ ก็ต้องหาวิธี ต้องลงทุน ซื้อ ล้อเลื่อน แพงเหมือนกันนะครับ 2,900 แต่ก็สวยดี โอเคนะครับ